สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
GAM VAN FAMILY ครับ <laughs> โอ้โหดูเนี่ยเต็มเลยวันนี้เราก็จะมาดูของน้องลลิณกันเนี่ยมาอวดของกันเนาะ
ใช่จะมาเปิดกู่ของลูกสาวค่ะว่า
เปิดกุเลยนะจ๊ะ
ก็ของลูกมีเยอะมาก
อ๋อโอเค
คือเยอะเพราะใคร
ใช่ครับเยอะมากครับแม่ครับ
<laughs> เยอะเพราะแม่
F ชุดจน F กระจาย F จนไม่รู้ว่าไอชุดนี้คืออะไรร้านไหนก็ไม่รู้
บางทีก็จำไม่ได้ ส่งมาก็เอ้ย
ใช่ครับ
เราสั่งไปหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูกันว่าของใช้น้องลลิณมีอะไรบ้างค่ะ
ใช่ ครับ
นี่ค่ะ อันนี้จำได้ว่าอันเนี้ยเป็นกล่องแรกชุดแรกเลยที่เราซื้อตั้งแต่แก้มตั้งครรภ์อยู่เลยอะเราก็เห่อลูกมากสั่งเลยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้จากร้าน Baby Step Shoe นะคะ ก็เป็นร้านที่ทำรองเท้าแล้วก็ทำเสื้อผ้าให้น้องด้วย แล้วก็สามารถสกรีนแบบปักชื่อของลูกเราได้
ใช่ ชื่อใช่
แล้วก็เขาก็จะขอรูปภาพเราไปนี่ค่ะ แก้มก็เอารูปภาพตอนที่รู้ว่ามีน้องแนบไปด้วย เขาก็ใส่มาให้ด้วย
<laughs>
น่ารักมาก
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ แก้มเลือกเป็นสีชมพู เพราะว่าตอนนั้นรู้แล้วว่าได้ลูกสาว
ใช่ใช่
นี่ก็เป็นชื่อน้องลลิณค่ะ
ใช่
แล้วก็จะมีชุด นี่ อันนี้ชุดข้างใน อันนี้จะเป็นคอลเลกชันเป็นชุดกระต่าย นี่
<chuckles>
<laughs> แม่อยากให้ดูตรงนี้มาก
น่ารัก
มีหางด้วย
<laughs>
นี่ค่ะ ชุดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นชุดกระต่ายเป็น bodysuit แล้วก็เขาจะมีหมวก
หมวก
นี่หมวกเป็นหูกระต่าย
อันนี้ถุงเท้า
เนี่ยแม่ชอบอะไรแบบนี้มาก นี่ผูกนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นถุงเท้ายาวๆ ชุดสวยมาก แล้วก็ในกล่องเขาก็จะมีมาเปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนหัวตรงนี้ให้ด้วยค่ะก็จะมีหลายแบบเลย
ใช่
เราสามารถเปลี่ยนได้
ใช่
เดี๋ยวแก้มจะทิ้ง IG ของร้านของใช้น้องลลิณไว้ให้ด้วยนะคะ
ครับโอ้โห
ค่ะ ต่อไปก็จะเปิดกู่เสื้อผ้าแฟชั่นของลูกสาวนะคะ
ใช่ <chuckles> ข้างหน้าเป็น
แต่ว่าไม่รู้ว่าลูกชอบหรือเปล่านะ แต่แม่ชอบก่อนละหนึ่ง
ใช่ ข้างหน้านี่เป็นประมาณ1 ใน 100ครับ <chuckles>
เยอะมาก บางทีก็คือสั่งมาแล้วก็พัสดุมาส่ง พี่แวนถือเข้ามา เฮ้ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้ สั่งด้วยเหรอ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
นี่แก้มก็จะชอบให้ลูกอะแต่งตัวแบบว่า ด้วยความที่แม่ก็แต่งตัวประมาณนี้ เราก็ชอบให้ลูกแต่งตัวหวานๆมินิมอล
อืม
เรียบๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
นี่เลย เรียบๆ ง่ายๆ ง่ายมาก
<chuckles>
แม่ชอบอะไรที่แบบลายดอกแบบเล็กๆ ละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จัดมาตัวนี้
ใช่แน วแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึงใช่
ใช่ ก็จะชอบ
จะสวย
นี่เลย เนี่ย
น่ารัก <laughs>
พอเรามีลูกเราก็แบบเนาะคือเรารู้สึกว่าแบบไม่ค่อยชอบเสื้อผ้าตัวเองแหละชอบแต่เสื้อผ้าลูกนะคะตัวนี้ก็ชอบมากอันนี้ก็แบบสไตล์เกาหลีเกาหลีหน่อยคือคุณแม่แบบชอบจริงๆแล้วก็นี่ค่ะ นี่น้องลลินนะเขาจะเป็นคนที่แบบผิวเขาค่อนข้างขาวเขาก็จะใส่แบบโทนสีแบบสีเย็นๆสีขาวสีชมพูสีครีมอะไรค่อนข้างขึ้น
ใช่
แม่ก็จะแบบแม่ชอบโทนสีนี้อยู่แล้ว
<chuckles>
อันนี้ค่ะถามพี่แวนบอกว่าใส่ตอนกี่ขวบ เพราะว่าชุดใหญ่มากคือแม่ CF มาเผื่อลูกโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือชอบมากนะคะคือแก้มเป็นคนชอบแต่งตัวสไตล์นี้ด้วยก็เลยแบบอยากให้ลูกแต่งตัวเหมือนเรามีเยอะมากนะคะทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย
<chuckles>
จำได้ว่าตัวเนี้ยพอสมมติว่ามีของมาส่งใช่ป่ะมาเจอในตู้ว่า F ตัวนี้มาแล้ว
อืม
ก็คือกลายเป็นว่ามีตัวเนี้ย2 ตัว
สั่งไปแล้ว สองตัว
เพราะว่าเวลาแม่เข้าไปดูในร้านก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็เลือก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 จิ้มจิ้มจิ้มไปแล้วก็ได้มาเหมือนกัน2ตัวค่ะทุกคนคือจำไม่ได้ว่าตัวเองสั่งมาแล้ว
ชอบชอบ <chuckles> ก็นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับเป็นอีกของอีกชิ้นหนึ่งที่แบบว่า ชอบครับก็คือรองเท้านั่นเองนะครับก็ที่ ซื้อไว้ให้ลูกเนาะก็อาจจะเผื่อไซส์ไว้สักนิดนึงครับก็คือ Nike Air อันนี้นะครับก็เผื่อไว้เลยเผื่อเขาแบบวิ่งเล่นหรือแบบไปทำกิจกรรมอะไร outdoor อะไรนะครับที่แบบว่า เป็นแบบไปข้างนอกนิดนึงเนี่ยเราก็จะซื้อไว้เผื่อเลยโอ้โหแทบจะทุกไซส์นะครับอันนี้คือแบบใส่ยันโต
ใช่อันนี้โตมาหน่อย
ใช่ครับ
คือทั้งหมดอะคุณแม่เป็นคน CF
ใช่ใช่
ก็คือเหมือนเราจริงๆรองเท้าเด็กอะค่อนข้างหายากค่ะแล้วแก้มก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนด้วยก็เลย CF อันเนี้ยสั่งมาจากญี่ปุ่นคือ pre-order มาซึ่ง pre-order ทีนึงเราก็รอนาน
ก็เลยสั่งมาหมดเลย
แม่ก็เลย pre มาทีเดียว5 คู่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเลือกสีให้แบบไม่ซ้ำกันคะไซส์ไปแล้วก็สั่งมาทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทั้งหมดนี้ก็คือ pre-order มารอบเดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีคู่ของนี่อันนี้เป็นคู่ของพี่เดียให้มานะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายของแก้มเองคุณป้าเดียนะคะก็
นี่ Adidas ใช่ครับ สวยมาก
ซื้อมาให้น่ารักมากนี่มีผีเสื้อด้วย
สีแบบ เอาป้ายเอาก่อนเดี๋ยวเขารู้
<laughs>
นี่
นี่น่ารักมากค่ะ
สีดีมาก
คือทุกคนอาจจะรู้ว่าแก้มกับพี่แวนอะชอบวิ่งเขาก็เลยแบบว่า
ใช่ครับ
ซื้อมาให้เป็นของขวัญหลาน
สวยมาก ที่จริงมันเป็นคอลเลกชันกับชุดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็จะมีชุดมาด้วยอันนี้ก็ขอบคุณป้าเดียนะคะ
มีชุดด้วย ชุดแบบชุดออกกำลังกายเลย ครับ
แล้วก็มีคู่แรกตั้งแต่รู้ว่ามีน้องอันนี้ก็คือ
นี่ ถ้าเกิดใครติดตาม
CF มาเลย
เนาะติดตามใน
ติดตามก็จะเห็น
IG หรือ Facebook ของแก้มเนี่ยก็จะเห็นนี่ครับ
เราจะถ่ายเป็นภาพถ่ายตอนที่แบบเหมือนเฉลยว่าเรามีน้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นของ
ใช่ เปิดให้ดู
Hermes นะคะ
สรุปมีน้องหรือมีลูกจ้ะ
<laughs> มีลูก
อ๋อ <laughs> นี่ครับ นี
นี่น่ารักมากอันนี้เป็นคู่เปิดตัวเลยค่ะก็เอาไปเขาใหญ่ด้วยไปถ่ายรูป
่ คู่เปิดตัวใช่ครับ
น่ารัก
ยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวรอตัวนี้นิดนึงครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วคู่นี้ก็คือแบบเล็กลงมาหน่อย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใช่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ต่อมาก็จะเป็นแบบรองเท้าที่แบบว่า
น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักครับลำลอง
นี่ คือสังเกตว่ามันจะเป็นแบบเดียวกันแต่ว่าแม่เอฟมาหลายสีเพราะว่าแบบชอบทรงนี้คือมีโบอันนี้น่ารักมาก
<chuckles>
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะแก้มก็จะมีอีก3คู่ค่ะจะสั่งเซตของ
Air Jordan
Air Jordan มาซึ่งเป็นคู่ของลูกพ่อแล้วก็แม่
พ่อแม่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนาะเป็นของอีกชิ้นหนึ่งที่แบบโอ้โหใช้ประจำเลยนี่คือแบบขาดไม่ได้ไปไหนก็คือต้องถ้าเกิดเดินทางเนี่ยก็คือเราก็จะเอาไปด้วยเนาะก็คือนี่เลยครับเครื่องปั๊มนมมีอยู่2ตัวเนาะ
นี่เลย <laughs> นี่ค่ะ
นี่มีอยู่ 2ยี่ห้อที่ปัจจุบันเราใช้เนาะก็จะเป็น Attitude Mom ครับกับ Spectra
ใช่ค่ะ
สองตัวนี้ครับ
อันนี้นะเดี๋ยวแม่รีวิวให้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเป็น Attitude Mom เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับคุณแม่ที่แบบสายโหดตัวนี้จะปั๊มเกลี้ยงเต้ามากนะคะแล้วก็ เวลาคุณแม่แบบเร่งด่วนรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เครื่องนี้ปั๊มได้แบบจุกๆแล้วก็แบบสะใจอันนี้คือถ้าใครชอบแบบปั๊มแบบสะใจอันนี้เลยนะคะแนะนำมากๆแต่ว่าถ้าวันไหนชิลๆสบายๆแบบนุ่มนวลหน่อยละมุนหน่อยก็เครื่องนี้เลยค่ะสเปกตาก็ปั๊มเกลี้ยงเต้าเหมือนกันก็คือดีเหมือนกันตอนนี้แก้มก็ใช้2ยี่ห้อนี้เป็นประจำเลย
ใช่ Spectra ใช่ ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปจะพาไปเดินดูแบบพื้นที่แบบ
ที่ใช้เลี้ยงน้องว่าเป็นยังไงบ้าง
ของน้องใช่ที่ใช้เลี้ยงน้องใช่ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับชิ้นแรกเลยอย่างแรกเลยนี่ครับเก้าอี้ให้นมน้องก็คือส่วนใหญ่ก็จะใช้เก้าอี้ตัวนี้เนาะให้นมแล้วก็คุณแม่อาจจะใช้ปั๊มนมบ้างใน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่บางโอกาส
แล้วก็เก้าอี้ตัวนี้คือเขาสามารถโยกได้ก็เป็นเก้าอี้ให้นม
ใช่ใช่ใช่ข้างในอันนี้ความชอบคุณแม่ล้วนๆ
อันนี้คุณแม่ชอบมากคือรู้สึกว่าซื้อตัวเดียวไม่จบอ่ะมันต้องมีสะสมแบบให้ครบทุกสีทุกคอลเลกชันอันนี้ก็คือ
Care Bear
Care Bear ค่ะแก้มซื้อที่ Care Bear Thailand ค่ะก็เป็นร้านของเพื่อนแก้มเองค่ะใช่ก็สะสมทุกสีทุกไซส์เลยนี่
<laughs>
ลูกก็ชอบมากค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มมองเห็นแบบเห็นแม่สีและเห็นสีและอันนี้เขาก็จะมองเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเฮสีสี สี ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นตะกร้าเนาะตะกร้าแบบ
ใช่ก็คือเป็นเปโยกเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบไซส์เล็กลงมา
เป็นเปโยกเหมือนกันแต่ว่า นี่ก็คือสามารถ
สามารถดึงออกได้
อันนี้น้องก็จะใช้
ใช่ค่ะ นอนตอนกลางวัน
อาบแดด นอนอาบแดดตอนเช้าๆใช่มีตัวคุม
นอนอาบแดดตอนเช้า คืออันเนี้ยดีตรงที่ว่าเขาสามารถเคลื่อนย้ายได้
ครับ
ยกไปให้เขาได้แล้วก็เขาก็จะมีเหมือนมุ้งครอบให้ด้วยกันยุงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็น เครื่องกรองอากาศเนาะของ Amway ครับยี่ห้อ Atmosphere โหอันนี้คือใช้บ่อยมากคือด้วยลลินแบบว่าเขาจะแพ้ง่ายหรือแบบฝุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นารินแพ้ง่ายมากค่ะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือจำเป็นมากๆที่เราจะต้องฟอกอากาศเวลาเรามีเด็กเล็กมีอะไรเงี้ยค่ะคืออากาศก็ต้องเป็นอากาศที่ดีด้วยให้เขา
ใช่ใช่ครับ
ก็มันส่งผลต่อสุขภาพเขาหมดเลยค่ะแต่ก็เลยเลือกใช้ตัวนี้
ใช่ครับอันนี้โอ้โห
จำเป็นมากอันนี้ดีมากๆแล้วก็ราคาถูกมากแม่ซื้อมาประมาณแบบหลักร้อยเป็นรถเข็นที่แบบเรียกว่ารถเข็นอเนกประสงค์อะที่แบบมีทุกอย่างแล้วก็เราจะตั้งไว้ใกล้ๆกับโซนที่เปลี่ยนผ้าอ้อมของลูกค่ะ
อุปกรณ์ นี่ต่อไปก็จะเป็นที่ให้นมครับที่
อันนี้แนะนำแม่ๆเลยว่าใช้ดีมากๆเดี๋ยวแกม ทดลองใส่ให้ดูก็คือข้างหลังเขาจะมีติดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็เวลาคุณแม่พาน้องอาเทียบคือดีตรงที่ว่าถ้าคุณแม่ผ่าคลอดมาเขาก็จะ save แผลผ่าคลอดให้เราด้วยใช้อย่างอื่นเนี่ยก็จะเจ็บแผลอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เราก็อุ้มน้องแล้วก็ให้นมได้
ใช่
อันนี้คือจะดีมากๆคือมันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนเพราะว่าเราจะล็อกอันนี้ไว้ข้างหลังด้วยก็คือดีมาก
เราล็อกไว้ นี่คือรู้สึกว่าตัดสินใจถูกมากอันนี้คุณพ่อซื้อมาตัดสินใจถูกมากที่ซื้อมานะครับก็คือตัว เบาะเปลี่ยนผ้าอ้อม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็พอเราเปลี่ยนเสร็จใช่ไหมเราก็เหยียบแล้วก็ทิ้งขยะ
ใช่ เหยียบแล้วก็ทิ้งถังขยะ
ใช่
ใช่ค่ะ
นี่ครับโต๊ะทำงาน ถัดไป
โต๊ะทำงานของพ่อ
ก็อันนี้มันเป็นเครื่องนึ่งนมครับเครื่องนึ่งขวดนม อะไรต่างๆที่เราคิดว่ามันจำเป็นที่แบบว่าเป็นของใช้ของลูกนะเราก็เอามาทำความสะอาดแล้วก็เอามานึ่งตรงนี้มันก็จะมีโหมดต่างๆมากมายนะครับน้ำต้มสุกที่เราแบบเหมือนสต็อกไว้
มีสต็อกไว้แบบหลายขวดมากค่ะเพราะว่าลูกจะใช้เยอะคือเด็กๆแนะนำให้ใช้น้ำต้มสุกนะคะจะได้
ใช่ครับ ใช่ใช่
สะอาดด้วยค่ะอันนี้สำคัญกับคุณแม่มากๆคือเป็นถุงเก็บนม
ใช่ นมใช่
ซึ่งในถุงเก็บนมอ่ะคุณแม่ก็จะเก็บปากกาไว้เพื่อเขียนเวลา
กาไว้
เขียนจำนวนออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แล้วก็เราก็อาบน้ำให้น้องตรงนี้เลย
ใช่ค่ะนี่อาบน้ำให้น้องเลย
ก็จะช่วยกันสองคน การใช้ชีวิตเนี่ยก็จะเป็นสเปซตรงนี้ซะส่วนใหญ่ที่แบ่บว่า
ใช ค่ะ
น้องนอนตรงนู้นนะครับก็ตื่นมาเนี่ยถ้าเปลี่ยนผ้าอ้อมเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ทิ้งขยะตรงนี้อะไรแล้วก็
ใช่ คือเราพยายามวางสเปซให้มันไม่ไกลกันมากใช่ค่ะก็สะดวกต่อคุณยายคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวน้องเองด้วยแล้วก็
ใช่ ใช่ครับโซนเดียวกันหมดเลย ใช่
ที่สำคัญคืออยากบอกทุกคนว่าปกติเราอยู่กันสองคนนะบ้านคือพอดีแหละแต่พอเรามีลูกอ่ะบ้านคือ
ใช่ โหบ้านเล็กไปเลย
บ้านของลูกแล้วค่ะเพราะว่า
<laughs>
อย่างที่รู้กันว่าแบบเรามีเคาน์เตอร์เราก็เอาเคาน์เตอร์ออกเพื่อทำเป็นโซนเนี่ยโซนนี้ขึ้นมาแล้วก็เราย้ายโต๊ะกินข้าวเราอะไรแบบนี้ค่ะก็คือเคลียร์บ้านชั้นล่างทั้งหมดเพื่อเป็นที่เลี้ยงลูกตอนนี้
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ข้างบนเป็นที่เก็บของครับ อยู่ข้างล่าง
ใช่เพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบนเลยนอนอยู่ในคอกกับลูกตอนนี้
ใช่ครับใช่โอเคครับนี่ก็เป็น ของใช้นะครับของน้องลลิณเนาะที่แบบว่าเราเอามาให้ดูครับเป็นตัวอย่างใช่ครับแล้วก็เผื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่นะครับที่แบบว่ากำลังเตรียมตัวมีน้องเนี่ย
ค่ะ จะได้เตรียมตัวไว้ก่อนเนาะ
เตรียมใช่เตรียมตัวไว้ก่อนครับ แล้วก็การจัดพื้นที่หรืออะไรเนี่ยเป็นแนวทางให้พ่อแม่มือใหม่ทุกคนครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับสำหรับพ่อแม่มือใหม่นะครับ
ค่ะก็คือเลี้ยงลูกอ่ะเป็นอาชีพที่ลาออกไม่ได้แล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเหนื่อยยังไงก็มีความสุขอ่ะเป็นความเหนื่อยที่มีความสุขมากๆค่ะ
ครับครับยังไงนะครับ <laughs> โอ้ยน้องลูกถ้าเกิดใครชอบนะครับหรือแบบว่า เป็น FC เนาะอย่าลืมกดไลค์นะครับกด
ใช่
Subscribe ให้เราด้วยนะเอ้ยมองมาด้วยค่ะชี้หน่อยค่ะชี้หน่อยค่ะ
โอเค
<laughs> ตรงนี้ครับโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับลลิณบ๊ายบายหน่อย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้หน้าแดงแล้วลูกเอ้ย